ผักหวานมันไม่ใช่ใครต่อไปใครกิน
ผักหวาน
บางคนก็ไม่รู้เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักผักหวาน
ก็กูทำอาหารกูก็เคยซื้อผักหวานมาแล้วมาเด็ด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 
อ่าผักหวานนี่อยู่ในเมนู
ก็ผักหวานผัดไข่
ไอ้อีโดอย่างเงี้ยรายการนี้จะสูสีแล้ว
คือเลิศเลยอ่ะเห็นปะ
จะจะสูสีแล้วอย่างนี้แข่งกับกูสูสีแล้วอ่ะทีนี้
เออ อันนี้ใบอะไร
โหระพาค่ะ
โหระพา
โหระพาเนี่ยคือเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีภาพขึ้นมา
ซึ่งวิธีการใบก็ไม่ได้ใบแบบง่ายๆไงอย่างที่บอก
อืมคือเราจะทำยังไงก็ได้ให้เรารู้ก่อนว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
และเราค่อยมารวบรวมกันแล้วมาทายกันว่าเมนูนี้คือเมนูอะไร
ใครตอบได้ก่อนชนะ
แล้วทำแล้วได้อะไร
ได้กินอาหารเมนูนี้สุดอร่อยนี้ซึ่งแต่ถ้ามึงตอบผิดอ่ะอีกคนหนึ่งได้ประโยชน์เลยนะคือถ้าคุณมันกันคนทำเป็นเก่งไงแหมบางทีตะไคร้ข่ามาตอบเลย
สุดอร่อยนี้ ได้ ก็ไปมันมั่นใจเกิน
ต้มยำอาจจะเป็นต้มต้มข่าไก่ก็ได้ไง
เออเออเออ
อีพวกมันหน้าเกินในนี้กันไว้กันมึง อันนี้กันมึง
กูเลยคนเดียว
เออก็คือว่าถ้าคนหนึ่งตอบผิดไปแล้วเนี่ยผมจะได้อีกหนึ่งคำใบ้
อืม
ที่ช่วยมา
อืม
แล้วผมก็สามารถตอบได้
อ่า